ทำไมพี่เขาขยับพี่ก็
โอ้โหหมูพวงอยู่หัวมังกรนี่มัน
หัวมา สวัสดีครับ
ท่านประธาน
ครับผม
บอกว่ามาขายอยู่หม่องใดท่านประธาน
อยู่ท้ายตลาดเลยครับผม
หัวมังกรนะทางนี้
อันนี้หางมังกรครับ
<laughs> โอ้ดูของท่านประธานอันนี้เอามาประมาณ500พวงได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยประมาณบวกๆหน่อยครับนิดๆหน่อยๆครับผม
โอ้โหเอา600พวงนะครับ มาแจกนะครับท่านประธานใหญ่นะครับเนี่ยเจ้าของบริษัทหมูพวงในตำนานนะ ร้านดังระดับที่คนรู้จักนะครับ
เรามากลุ่ม
ขายให้นักร้องดังมาแล้วชื่ออะไรนะ
บิ๊กแอดบิ๊กแอดครับ
บิ๊กแอดบิ๊กแอดกินมาแล้วนะครับบิ๊กแอดเนี่ยกินข้าวเหนียวปลาแดกด้วยไหม
บิ๊กแอดกินไปแล้วครับ
<laughs> บิ๊กแอด
ปลาแดกบิ๊กแอดก็แถม ปลาแดกไปด้วยครับ
ปลาแดกอีล่านะครับ
ย่าปลาร้าบองครับ
มาเป็นแพ็คเลยวันนี้
แต่เขาไม่เอานะคือผมแถม
ท่านประธานคนดัง นี่ครับท่านประธานคนดัง